สำหรับใครท่านไหนนะครับที่ต้องการความคุ้มค่าห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาด คันนี้นะครับประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงทันที1,200,000 บาทเลยครับ และนี่ก็คือรถเข้าใหม่รถตู้หรูที่ราคาจับต้องได้ครับ นี่คือ Hyundai Grand Starex VIP Seat 7 ที่นั่งครับ ปี 2016 ราคาสภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันครับ ด้านหน้าของรถคันนี้นะครับ Hyundai VIP Seat นะครับคันนี้จะเป็นสีออกแนวน้ำตาลนะครับแล้วก็ฝากระโปรงด้านหน้ากระจังด้านหน้ารวมถึงกันชนนะฮะไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยแตกหักเลย ไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนมาพร้อมกับนี่ครับไฟตัดหมอกแบบนี้เลยนะ สภาพสวยๆครับใครสนใจคันนี้มาพิสูจน์ด้วยตาคุณเองได้เลยที่ONE2AUTO ครับเครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.5 ลิตร service ง่ายอะไหล่หาง่ายไม่ยุ่งยากครับและเรียกได้ว่าเครื่องมีความทนทาน แล้วก็ประหยัดน้ำมันครับสามารถประหยัดน้ำมันได้ถึง 14 กิโลเมตรต่อลิตรเลยครับรถคันนี้นะครับเรียกได้ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะมากๆเลยยังไม่พอประตูด้านท้ายทั้งซ้ายและขวาเนี่ยเป็นประตูด้านท้ายแบบบานสไลด์ไฟฟ้าครับที่สำคัญเวลาขึ้นไปที่นั่งที่ตัวรถนะครับเรียกได้ว่า step เนี่ยไม่สูงมาก ผู้หลักผู้ใหญ่สามารถขึ้นนั่งได้สบายครับหรือว่าใครนะครับมีไอเดียที่ต้องการจะติดในส่วนของ well cab คันนี้ก็สามารถไปเปลี่ยนแปลงปรับเป็น well cab ได้นะสำหรับผู้พิการครับแล้วก็สภาพภายในนี่คือสวยเลยเป็นเบาะสีเบจเบาะหนังแท้ครับประวัติสวยสุดศูนย์อุปกรณ์ครบเลขไมล์ของเขาอยู่ที่ 129,000 โล ตรงกลางนะครับเรียกได้ว่าเป็น VIP seat นะครับคันนี้นะครับสามารถปรับพับได้แบบนี้แล้วก็เดินเข้าไปนั่งด้านท้ายได้นะอันนี้คือจุดเด่นเลยใช้งานง่ายครับแล้วก็ที่สำคัญคือมีในส่วนของระบบ Entertainment ฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าจอทีวีด้านหลังขนาดใหญ่ 14 นิ้วแอร์ปรับอากาศนะฮะตรงด้านหลังนะฮะแล้วก็เบาะที่นั่งที่สามารถปรับเอนได้นั่งสบายครับใครสนใจคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเดินทางไปเป็นแบบครอบครัวใหญ่คันนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานและก็ราคาดีมากด้วยครับขอเสนอค่าตัวเขาเพียงแค่ 499,000 บาทเท่านั้นและใครต้องการจัดไฟแนนซ์เอาไปเลยแบบฟรีดาวน์ครับผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 บาทต่อเดือนคุณก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วครับถึงตรงนี้แล้วนะครับถ้าใครสนใจรถคันนี้ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อที่ONE2AUTO 0616745885 ได้เลย แล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้รับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนครับ รถทุกคันของONE2AUTO นะครับ รถบ้านแท้100%แล้วก็มี warranty ให้กับลูกค้าทุกท่านถึง 3 ปีหรือ 30,000 กิโลคุ้มครอง 128 รายการ และคุ้มครองทั่วประเทศด้วยONE2AUTO ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ